รับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Kap tan dam sing นะคะ ตอนนี้ก็อยู่กันที่ตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์นอตตี้นะคะทุกท่าน ตอนนี้ก็ใกล้ถึงเวลาอาจารย์นอตตี้ลงมานะคะ นี่ทั้งลูกศิษย์นะคะ ชาวบ้านเนาะก็มารอนะคะที่จะพบกับอาจารย์นอตตี้นะคะ มาฟังตัวเลขจากปากของอาจารย์นอตตี้นะคะ งวด แนวทางวันที่ 16 ธันวาคมนี้นะคะ ทุกท่านนี่โอ้โห แน่นตำหนักเลยนะคะทุกท่าน
นะครับไอ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ซ้อมไว้ซ้อมไว้ 71เอ้ อันนี้ซ้อมเลยครับเด้อซ้อมซ้อม พรุ่งนี้ พรุ่งนี้เด้อครับพรุ่งนี้ใครจะมาร่วม ลุ้นกับอาจารย์นะครับ เชิญนะครับเด้อบ่าย 3 โมงนะครับเด้อรอมาลุ้นกัน มาลุ้นกันได้นะให้ เอดี
อาจารย์นอตตี้มาแล้วนะคะ
พรุ่งนี้อาจารย์จะใส่สีส้มกับสีแดงนะครับเพราะเป็นเคล็ด
โอ้เนี่ย ติดด่านเนี่ยนะ
นะเป็นเคล็ดของอาจารย์ พรุ่งนี้ใครมีสีแดงนะครับเด้อใส่สีแดงมา
นู่น
เอาสีส้ม
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เก่งกับซื้อไม่ได้ท่านแก่หอดป้ายได้เนี่ย เป็นไรป้าน้ำลูกตีหลาย
จริงไหม อะไรครับ
มารีเบิ่งย้ำมือสอบได้ไหมเด้อผู้ลังคนนี่อาจารย์นั่นขออะไรกับโทรศัพท์ตกใส่หน้านะครับเนาะ ท่านได้ไล่สดละเทือที่เบ้าแล้วเด้ผมเนี่ยนะครับแล้วกะ ขออยู่เงี้ยนไปเงี้ยนมันเทือก่อนก็เจ้าเข้าใจผิด แล้ว3 ทุ่มมาเจ้าขี่รถมาเงี้ยนอาจารย์นะครับบ่แมนเด้อบ่แมนเด้อนะเมียสิว่าผู้สาวมาหาเด้อย่ามาเด้ นะครับเนาะ
เจ้าเนาะ มันจะมา
กะ
ร่วมขอขมากับอาจารย์ที่ตำหนักอาจารย์บอก
เลขงวดนี้ คือยังว่างวดก่อนอาจารย์บอกว่ายังไงบอกว่าปูคัดคนเด้อเพราะงวดนี้เขาดังที่สุดน่าจะเป็นงวด0
ไม่ใช่นะแม่บอก
ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วเป็นงวดที่เก้าแล้วเป็นงวดที่บ่เข้านะครับงวดนั้น ผมเชื่อว่าหลายคนในนี่ก็ซื้อน้ำหลายอยู่นะครับงวดเขาถือนี่กูบ่ซื้อดอกกูซื้องวดเขาก็ถือกันแหละเนาะ นั่งอยู่ในนี่เป็นยังสั้นนะหรือว่างวดใดเขาถือกันกูตัดตัวถือออกก็มีนะครับ กูเลือกเลยทั้งที่อาจารย์บอกว่า
แสดงว่าถือครั้งนี้มา
เอาเหมือนเด้ออย่าตัดออกเด้อก็บ่เสือครับตัดออกคือเก่านะครับนั่นแหละคือดวงนะครับหรือว่างวดเมื่อกี้91เขาได้กันเต็มๆเนี่ยกูบ่ได้มันใจเคืองอะนะ
ตอนนี้เขาจะไปอ่านคอมเมนต์นะครับช่องอาจารย์นะครับของอาจารย์ไปเรื่อยๆ
เห็นไหม นะครับเพราะว่าหยังกูคัดค้นคือหยังก่อนหน้านั้นอาจารย์เขามาแล้ว8งวดก็คือตั้งแต่วันที่1กรกฎาคมยาวมาจนถึง งวดสุดท้ายคือ16ตุลาแล้ว1พฤศจิกาก็เป็นงวดที่อาจารย์บอกว่าล้านเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นงวดที่ขายหน้าขายตาที่สุดแล้ว และก็เป็นงวดที่ค้นโพดาหลายที่สุดนะครับเขาว่าศูนย์พ่อมึงบอกให้ดอกเขาว่า อาจารย์นอตตี้ฮูขี้นะไหม ไม่ใช่นันดาแซบแสบผมนึกอ่านนึกหัวดอกนะครับ นะครับเพราะว่ามันว่าเขานอกงวดนะก็เป็นงวดที่ผมว่า0 ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ว่า งวดหน้านั้นก็เข้ามาเช่นนะชุดป้าป้าทางหุ่นเพิ่นมาทุกงวดเด้เพิ่นมาท่านตั้งแต่งวด
ดู
โอ้งวดไหนงวดแรกๆเลยเนาะครับ งวด0 ล้านเปอร์เซ็นต์กับเหมือนหลายคือกันล่ะ นะครับเนาะกะ เราเพิ่งแห่เสร็จนะครับเนาะงวดนี้อาจารย์ก็ไปบนผู้แล้วผู้ใดถือเลขให้มาแห่น้ำกันเด้อเป็นกองเงาเด้อครับเด้อ นะครับรอบก่อนกับคนมาแห่เป็นหมื่นเลยนะครับแต่ว่าก็ถามแต่ละคนงวดเมื่อกี้ว่าถือหลายบ่
บนกองยาวเหมือนเดิมนะเด้อ
เพิ่นว่าเพิ่นถือว่าหลายเพิ่นถือผู้ละ150,000พะนะ นะครับแม่ถือหลายบ่บ่หลายได้150,000นึงโอ้ยเนาะก็เว้าไปทั่วเนาะแต่ดอกนะครับ
เล่นนะ โอ้ยเนาะ หลายแสนหา
กะคือยังว่า ผู้คัดคนย้ำอีกครั้งเพราะว่าหยัง งวด0 ล้านเปอร์เซ็นต์นี่คนด่าผมหลายนะครับผมก็บอกกูว่าถ้าซุ่มนี่มันด่าผมเนี่ยอย่าให้มันถือน้ำแม่นมันสื่อน้ำก็อย่าให้เขานะครับบัดที่นี่ห้องงวดเมื่อกี้ผมเลยบอกว่าซุ่มดีด่าผมมันบ่สื่อน้ำแล้วเพราะว่าเฮาเจาะบ่เข้ามาสองงวด นะครับถ้าเบิ้ง แล้วปูเฮ็ดให้มันเห็นขอ91ล่างได้บ่ผู้ใดเบิ้งไล่สดผมจะบอกว่าล่าง91เฮ้แต่ผมกับฟันเห็นหมูซื้อกุ้งพร้อมผมก็เว้าแล้วเว้าอีก ผมเอิ้นมันบักกุ้งเน่า91ก็ยังว่าอยู่เนาะครับเนาะ ผมก็ได้ลอตเตอรี่ส่วนตัวเองก็75ใบนะครับเนาะงวดนั้นแล้วก็ ใต้ข้างใต้เฮาบ่เว้าเนาะมันผิดกฎหมายนะครับ ข้างใต้บ่ต้องห่วงนะครับเอาหัวกระจายเงินเหมือด
ชอบไหมอาจารย์วันนี้ชอบไหมครับชอบ
วันนี้ล่าง71เฮ้แล้วล่ะ
เอ้
อ๋อ
เอาใหม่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 เอา
ซ้อมเดี๋ยวมื้อแลงนี่ซ้อม
ซ้อมใหม่ดิอาจารย์ซ้อมใหม่ดิ
ใหม่เอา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 ใหม่ครับ
ล่าง 71ถ้าไม่มาก็นอนวัดด้วยกัน
ซ้อมใหม่ดิ
นอนนอนนอน
หลายคน อ่ะ เลขก่อนมีเขามีหลุดนะครับเนาะอาจารย์บอกไว้ก่อนแล้วก็บ่มีไผหูว่าออกตัวใดมืออื่นนี่อาจารย์หูอยู่ว่าเลขออกตัวใดก็คือ4 โมงแลงมืออื่นหูอยู่
รู้ทุกคนเท่านั้น
เนี่ย อาจารย์บอกได้ฮอด6ตัวเด้อขัน4 โมงแลงโอ้มาแห่น้ำกันอยู่ต้นนั่นโอ้ ปวดขาบ่ละมือนั่น แกล้งแห่น้ำกันเนี่ยครับมือนั่น ผมเห็นลูกศิษย์แต่ละคนนี่ เหมือนคล้ายเครียดเลยแต่ละคนนะครับเนาะ กะ
งวดที่แล้วได้คัดคนเลย ไม่มีวัยรุ่นเลย
16 ธันวาซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี7นะครับก็จะมี79 76 69แล้วก็71นะครับ79 76 69แล้วก็71นะครับส่วนเม็ดเดียวเราให้ไปที่79แต่ว่าเลขที่มันหลุดมาผมเห็น79ไม่อั้นนะ
มา
บางที่นะเพราะว่าเขาคิดว่ามันออกแล้วมันอาจจะบ่ออกอีก
มาเร็วมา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  มานี่เร็ว มาพ่อเร็ว มามาอย่าไปกวนเพิ่น
แต่สำหรับผมออกแล้วสามารถออกอีกได้
มาเร็วมาอยู่นี่มา
นะครับ แล้วการโตที่ตำแหน่งที่ผมมักก็จะเป็น 71 ว่างวดก่อนผมก็บอกว่าผมมัก91ที่สุดแล้วก็รองลงมาคือ93งวดนี้
นอนลงนอนลงนอนลง นอนลง นอนลง นอนลงนอนลง
ชอบสุดก็จะเป็น71รองลงมาก็คือ79ถามมาผมมักตัวเก้าไหม แล้วการทูบผมก็ยังจุดได้ตัวนี้เนาะทองน้ำกลเด้อ
1 9 5
งวดก่อนผมจุดได้519มันเป็นตัวเดิม นะครับแล้วก็ งวดก่อนนี่มันจะง่ายเพราะว่าหยังเลขเฮามี91ทูบปูกับ91บ้านเลขที่ขึ้นบ้านไม่กับ19ฝันเห็นหมูกับซื้อกุ้งกุ้งเน่า91คือมันเลยซื้อง่ายนะครับงวดก่อนแต่งวดนี้มันบ่ชน แต่ว่าถามว่ามักไปทางไหนอาจารย์รอบนี้อาจารย์มักไปทางถูก บางทีก็ได้กระแสข่าวมาว่าเขาสั่งลม71บ่นะครับเนาะ ลมรถเด้อข่อยออก79ก็ได้ตัวข่อย เอาเจ้าล่มเลขเจ็ดเท่ากับออกเลขทูบมันเลยมีอย่างไรนะครับเนาะเลขทูบนี่มากที่สุดก็คือตัวเนี้ย
59 ครับ
เนี่ย
59นะครับ
เพราะว่าลูกศิษย์ที่อยู่เมืองพ้นที่เพิ่นถือน้ำ8งวด9งวดนี่งวดก้อนนี่เพิ่นถือ19นะหลายล้านเพราะว่าหยังเพิ่นกระจุดทูบได้19คือผมงวดนี้เพิ่นจุดได้ตัวนี้ไหม
95
มันจุดได้ตัวนี้ ผมบอกว่าได้ได้จะพาผมบอกได้
955
559
นะผมจุดได้เพิ่นจุดได้ตัวนี้
955
955
มันเลยซ้อนกันมานี่ผมก็เลยอ๋อเข้าใจแล้วผมก็เลยไป
559หรือ 95
955 นะคะทุกท่าน
น้ำหาซื้อนะครับลอตเตอรี่
559
ยกเก้าดีกว่า
ไม่559
แต่ว่ามันจะกลับหัวไหมอันนั้นไม่รู้นะครับเนาะอย่ากลับเด้อปูเด้อบ่มักมันสิถึงดา ครับกะแต่ว่าซีคูจำไว้ถ้าซื้อได้นะต้องบอกไว้ก่อนว่าถ้าซื้อได้
559
กะห้ามตัดออกครับผู้ใดมักเจ็ดหยังก็รูดไว้ก่อนนะครับมักเจ็ดศูนย์ก็ได้บ่ได้ว่ากันแล้วคนบอกว่าเป็นหยังอาจารย์นอตตี้คือปล่อยเลขไว้แถมมันอั้นผมว่าบ่เกี่ยวขันมันจะอั้นนี่ปล่อยมือสุดท้ายมันก็อั้นอยู่ดีนะครับปล่อยไว้ยังน้อยก็ได้ไปซื้อลอตเตอรี่ ลอตเตอรี่เดี๋ยวจะเฮ็ดให้เฮาเบิดหนี้เบิดสินน่ะเฮาถึงรางวัลที่หนึ่งเนาะอ่ะแล้วเฮาบ่ไม่ลีลา
ครับปล่อยเลย
หวยออกปุ๊บผมให้เลยนะครับ กะบ่ต้องคิดอย่างไรแต่บ่ถึงงวดนี้งวดหน้าเก่าไหมครับบ่มีอย่างไรนะครับ มันบ่มีอย่างไรอย่าบ่แม่นว่าบ่ถึงแล้วอาจารย์นอตตี้หูขี้ทุกคนบอกเด้ งวด0 ล้านเปอร์เซ็นต์น่ะเชื่อว่าผมจนไม่อยากเข้าสำนักผมอยากอายคนหลายนะครับ แต่ว่าคือยังผมบอกแหละปูคัดคน ถ้าเฮามาด้วยใจศรัทธาจังไดก็ได้แม่นบ่ถือตัวนี้อาจไปซื้อตัวที่มันบ่อ่านอาจจะถือก็ได้นะครับมันอยู่ที่ดวงวาสนา นะครับเห็นว่าย่ามเขาถือเขาก็ถือก็มี เรียกอาจารย์เขามาแล้วถ้า11งวดเราเข้าไปทั้ง10ผู้ลังคนขั้นถือจะงวดอยู่นั่งอยู่นี่เห็นบ่ล่ะ ผู้ลังคนกับมาไม่หัวก็เห็นตอนเขาตึมๆนี่กูมาเห็นดอก บัดกูเห็นเขาหูกูเท่านั้นแหละเรียบร้อย ว่างหลักกิโลเพิ่นก็อยู่หุ่นได้นี่ อ่ะมื้อนี้มาเดี๋ยวก็จะเปิดดวงให้เนาะครับเนาะก็จะได้เปิดทุกคนเพราะเปิดดวงเสร็จมื้อนี้จะพาไหว้ปู่เปิด